อันไหนเดินไปเดินไปใกล้ๆเดินไปใกล้ๆชอบอันไหน ชอบไปไหนอันไหนเอาเดินไปใกล้ๆอันไหนจิ้มเลยเอาอันไหนเอาสีอะไรอันนี้หรืออันนี้ อันนี้ใช่ป่ะได้เลย วันนี้วันอะไรบีมรู้ป่ะครับ วันวาเลนไทน์พูดสิ เดี๋ยวเราไปซื้อดอกกุหลาบให้แม่บีกัน นี่มารับน้องบีมที่เนอร์เซอรี่นะครับเดี๋ยว พาน้องบีมไปซื้อดอกกุหลาบให้แม่บีเซอร์ไพรส์วันวาเลนไทน์นะ ไปะบีม นี่ตอนนี้ถึงร้านซื้อดอกกุหลาบแล้วน้องบีมจะมาซื้อ ดอกกุหลาบเซอร์ไพรส์ให้แม่บีนะเดี๋ยวเราไปเลือกดอกกุหลาบกันเลย นี่มีนุ่นดอกส้มมาเลยนี่รัด อันนี้เป็นดอก อันนี้เท่าไหร่
อันนี้250อันนี้500อันนี้200อันนี้200อันนี้150อันนี้ก็200
อันนี้200
ใช่อันนี้สวยพี่
ดอกส้มเหมือนกัน บีมชอบอันไหน
แจ็คหน้า
ไหนชอบอันไหนน้องบีม เออดิ อันไหนสวยชี้ให้ป้าดูหน่อย เดี๋ยวซื้อให้แม่ อันไหนเดินไปเดินไปใกล้ๆเดินไปใกล้ๆชอบอันไหน ชอบไปไหนอันไหนเอาเดินไปใกล้ๆอันไหนจิ้มเลยเอาอันไหนเอาสีอะไรอันนี้หรืออันนี้ อันนี้ใช่ป่ะได้เลย น้องบีมบอกให้ซื้ออันนี้นะ200เดี๋ยวเราจะไปซื้อดอกกุหลาบให้แม่บีกัน ได้ดอกกุหลาบแล้วเดี๋ยวกลับร้านก่อนเพราะน้องบีมถือหนัก
ใครให้ดอกไม้มา
น้องบีมวันนี้วันอะไร วันนี้วันอะไรบีม อันนี้ใครเลือกมาดอกกุหลาบ อ่ะเอาไปให้แม่
เอามาให้ใครครับ ให้แม่ น้องบีมเลือกกุหลาบให้แม่เหรอครับ
บอกดิป๋าซื้อให้เซอร์ไพรส์วันวาเลนไทน์ นี่เขาเลือกเองนะ
เหรอ
เดินไปจิ้มให้เขาไปชี้ใกล้ๆเขาเอาอันไหนบอกเขาเอาอันนี้
น้องบีมช่วยเลือกเหรอครับ ได้ปะครับ
โอ้ เดี๋ยวตก
ช่วยเลือกเหรอ
โอเค คลิปนี้เซอร์ไพรส์เล็กๆน้อยๆพาน้องบีมไปซื้อดอกกุหลาบให้แม่บีนะครับ
ขอบคุณนะคะป๊าบาส
ยังไงอย่าลืมกดติดตามช่องน้องบีมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ น้องบีมเข้าร้านแล้ว
น้องบีมบอกซื้อมาให้แม่บี ซอเท่าไหร่อ่ะ
200หน้าบานเลยดูดิ